น้องๆคะวันนี้นะคะเรามาปิดท้าย การเล่นสกีนะคะ ที่ประเทศสวีเดนนะคะที่โรมแม่นะคะเมื่อวานนี้นะคะวันที่ 27 มีนาคมคศ 2021 นะคะคุณป้าได้ไปที่โรมแม่นะคะแล้วก็เล่นสกีกันนิดหน่อยหิมะจะกลายเป็นเกือบจะกลายเป็นน้ำแข็งแฉะๆแล้วนะคะก็ทำวิดีโอเล็กๆน้อยๆมาให้น้องๆดูนะคะ น้องๆค่ะน้องๆค่ะวันนี้คุณป้าจะมาสอนเลี้ยวนะแต่ป้าไม่มีคน ถ่ายรูปให้เนาะ ป้าจะทำให้ดูนะคะ จะเลี้ยวแบบ สกี parallel นะคะคุณน้องๆค่ะ สกี parallel ใช่ไหมเนี่ยเราย่อเข่าไปทางซ้ายใช่ไหมมันก็ไปทางขวาเอ้ยทางขวามันก็ไปทางซ้ายใช่ไหมแล้วมันก็สกีมันก็ไปคู่กันอยู่ใช่ไหมคะคุณน้องคะ เห็นไหมคะ มันไม่ยากเลยนะคะเนี่ย นะ ที่พอเราเลี้ยว เราเดินเข่าไปทางไหน สกีมันก็เลี้ยวไป ทางตรงกันข้ามนะคะน้องๆค่ะ น้องๆคะสำหรับคนที่จะเลี้ยวแบบพิซซ่าไปนะคะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบพิซซ่าก็ได้นะคะ อย่างนี้เลยนะคะป้าทำไว้แล้วนะคะ ตัววีนะคะหรือพิซซ่านะคะป้าจะเลี้ยวไป ใช่ไหม ป้าก็เอนเข่า ของป้านะ มาทางซ้าย เข่าขวานะมาทางซ้ายมันก็เลี้ยวไปทางซ้ายแล้วใช่ไหมคะ ทีเนี้ย มันก็มาทางซ้ายแป๊บนึงทีนี้ป้าจะไปทางขวาป้าก็เอนเข่าของป้านะ ทางซ้ายเนี่ยเข่าซ้ายเนี่ยไปทางขวามันก็ไปแล้ว ทีนี้ป้าจะให้มันไปทางขวาป้าก็เลี้ยวเข่าเอ้ยทางซ้ายป้าก็เลี้ยวเข่า ขวา ทีนี้พอป้าจะให้มันไปทางขวา ป้าก็เอนเข่าซ้ายมันก็เลี้ยวไปทางขวาแล้วนะคะ ทีนี้พอป้าจะให้มันไปทางซ้ายป้าก็ เอนเข่าขวามาแล้วนะคะเสื้อแดงเนี่ยเล่นแบบว่าสลาลมนะคะ พาราเลลสลาลมมาตลอดนะคะอ้าวจะโชว์ซะหน่อยล้มเลยพ่อคุณ นี่เลย อันนี้ค่าวิ่งนะคะสไตล์ค่าวิ่ง อันนี้พาราเลลสลาลมนะคะ Det är inte minst rädd. นี่นะคะ มาสูงสุดแล้วนะคะ คนเล่นกันมาอย่างกับมดเลยนะคะเนี่ย ยอดเขาสูงสุดของยอดเขา น้องๆคะตอนนี้นะคะ ป้าหยุดใช่ไหม หยุดทีเนี้ย ป้าจะสอนเคล็ดลับนะ เวลาเรายืนย่อเข่าแบบนี้ใช่ไหมเป็นพิซซ่า พิซซ่าชิ้นใหญ่แบบนี้ใช่ไหมสกีมันก็จะหยุดใช่ไหมทีนี้พอเรา ยกตัวขึ้นนะนี่เห็นไหมยกตัวขึ้นไม่ย่อเข่าแล้วนะแล้วก็เอาปลายสกีออก มันก็จะไหลใช่ไหมคะน้องๆคะ ทีเนี้ยเราย่อไปอีกแล้วเหมือนกับตัวยูยูนะคะน้องๆ นี่เห็นไหม พอมันไป มันไปใช่ไหมน้องๆคะ มันไป แต่เราก็ทำเป็นตัวยูยู ย่อเข่าละ ย่อเข่ามันหยุด อ้าวยกตัวขึ้น มันไปใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้ มันไปแล้วใช่ไหมทีนี้บนเนินเลยใช่ไหมทีนี้ป้าย่อเข่า ป้าย่อเข่าแล้วเห็นไหม ไม่ล้มนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยแบบเนี้ย แบบนี้คือ วิธีที่เราไม่ล้ม ทีนี้ป้าจะบอกอีกอย่างหนึ่ง เวลาเราจะลง แบบ เขาที่ชันนะคะน้องๆคะ เราจะลงเขาที่ชัน เนี่ยเราไปอย่างนี้ก่อนนะคะน้องๆคะเนี่ยไปแบบนี้ ไปแบบนี้ก่อน ไปแบบเนี้ย ไปแบบเนี้ย แล้วค่อยๆแบบค่อยๆค่อยๆออกสกี ค่อยๆออกสกีไป นะคะน้องๆคะ ค่อยๆออกสกีไป นะ จะไม่มีการล้มเป็นเด็ดขาดนะคะน้องๆคะ ถ้าเราได้ เบสิกหลายๆอย่างแบบนี้นะคะ นะ ตัวยูยูน่าสำคัญมากเลยนะเวลาเล่นสกีนะ เพราะเวลาเราเหนื่อยนี่เราจะรู้ว่าเราจะทำยังไง เรายืนตรง สกีออกไปออกห่างไปนิดนึง เราก็จะออกตัวไปใช่ไหมคะ พอเนี่ยมันจะใกล้คนแล้วใช่ไหมคะน้องๆ เราจะหยุดใช่ไหม เราจะหยุด เอาละเราเริ่มเอาสกีมาไว้ ใกล้แล้วนะใกล้คนนั้นหน่อยห่างไปนะ นะ เห็นไหมคนที่เขาเก่งแล้วเขาก็ไปตรงไปใช่ไหม เห็นไหม ตรงไปเป๊ะเลย แล้วเสร็จแล้วก็ไปเอาสกีขวางวืบ อย่างเงี้ย ขวางทางขนานอย่างเงี้ย ใช่ไหม น้องๆคะทีนี้ป้ามาถึง ที่เก็บของละจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ หลายชั่วโมงแล้วนะคะ ทีเนี้ย ถ้าสมมุติเราถอดรองเท้าแบบไม่มี ไม้โพใช่ไหม ก็ จะใช้ สำหรับคนที่เก่งแล้วนะเขาก็จะยก สกีอีกข้างหนึ่ง ไปเหยียบเอาออกได้นะคะแต่ทีนี้ป้ามีไม้อยู่ ป้าจะบอกว่าทำยังไง นะ ป้าก็เอาไม้ ทิ่มไปแล้วก็ กดลงไปนะคะ หลุดออกมาแล้วนะคะ หลุดออกมาแล้ว ทีนี้อีกข้างหนึ่งใช่ไหมมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ป้าก็เอาอีกข้างหนึ่ง รองเท้าอีกข้างหนึ่งไปเหยียบมันออก แค่นั้นเองเสร็จแล้วนะคะ ง่ายๆนะคะ แต่ต้องใช้กำลังหน่อย น้องๆคะสำหรับปีนี้ก็มีเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ปีหน้าปีคศ 2022 นะคะป้าจะ ซื้อระบบวิดีโอฉายใหม่นะคะป้าจะฉายให้ดูทุกขั้นตอนการทำนะคะเจอกันปีหน้าค่ะสวัสดีค่ะ